เดินแล้วก็ พอดีตอนนี้ตอนระหว่างเดินเนี่ยก็จะเหมือนพิจารณาเรื่องของความคิด
อืม
พิจารณาเรื่องของความคิดแต่ว่ามันก็ ใจมันก็ไม่ยอมคิดนะคะมันก็เดินอย่างเดียวแล้วสักพักเนี่ย มินเห็นเลยว่า มันไม่ใช่แค่เราตั้งใจคิด ทุกอย่างที่เข้ามาสู่อายตนะ มันก็กลายเป็นความคิดได้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอมินเห็นว่ามันกลายเป็นความคิดได้เนี่ย โอ้มินรู้สึกว่าร่างกายมินหนัก และมินก็เลยไล่ไปดูว่า อะไรทำให้มินร่างกายหนัก มันคือตัวอัตตา แล้วเท่านั้นมินก็เห็นแล้วว่า มินเห็นอัตตามันนอนเนื่องอยู่ ทับไปเรื่อยๆที่ทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรมากระทบ มันก็เป็นอัตตานอนเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้วตรงเนี้ยมินก็เลยถามพี่น้องว่ามินเห็นอย่างนี้แล้ว มินต้องทำยังไง ต้องทำอะไรกับอัตตาตรงนี้ไหมหรือว่ามินไม่จำเป็นต้องไปแตะต้องมัน แค่อย่างเงี้ยก็คือ
อืม
ไปเรื่อยๆในลักษณะสภาวะแบบนี้
อืม
ก็เลยจะถามหลวงพ่อว่าที่มินเห็นนะตรงเนี้ยก็คือให้มินทำอย่างนี้ไปก่อน หรือเปล่าคะ
ไม่ตอนนี้มินเห็นแล้วอัตตา
นอนเนื่องอยู่
มันนอนเนื่องอยู่
ใช่ค่ะ
นั้นเมตตาก็เอาเมตตา คือสำนึกบุญคุณที่คนอื่น
ค่ะ
หรือ ผัสสะอะไรก็ได้ที่มากระทบทำให้เราเห็นเมตอัตตาตัวเนี้ย
ค่ะ
ด้วยความรู้บุญคุณเพราะเรารู้แล้วอัตตา คือสิ่งไม่ดี
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นคนที่ มากระทบทำให้เราเห็นสิ่งไม่ดี
ค่ะ
ในตัวเราอะ เราเลยขอบคุณเขาด้วยความสำนึกบุญคุณ
ค่ะ
และเอาอารมณ์ที่ขอบคุณเนี่ยวางไปบนอัตตา ลองดู
มันหายไปหมด
อ้าวก็นี่ไงมันก็เลยละลายอัตตา
ค่ะ อย่างนี้ตอนนี้มินก็มีคำถามค่ะ
ก็ทำไปเรื่อยๆอัตตามันก็จะละลายไปเรื่อยๆ
กับทุกอย่างแม้แต่อายตนะทุกอายตนะ
ทุกผัสสะ ทุกผัสสะ
โอเคค่ะ
อย่าไปไกล
อ่า
เอาทุกผัสสะ
ค่ะ
ทุกผัสสะมา เอาไปวางบนอัตตา จะเห็นอัตตาละลาย
ค่ะ
อ๋อเราก็เห็นทางนี่ไงทางดับทุกข์ เพราะตัวที่ทำให้เราทุกข์คือตัวอัตตา
ใช่ค่ะ
เหมือนถ้าเราเอา สำนึกในบุญคุณก็คือเมตตา
ค่ะ
ที่เป็นปัญญาอันนี้สำนึกในบุญคุณ เมตตาที่เป็นวางไปบนอัตตาอัตตาก็จะละลาย เราก็จะเห็นวิธีเพราะอัตตาละลายทุกข์มันก็ดับ
ค่ะ
นี่คือวิธีดับทุกข์
ก็คือทำอย่างนี้ไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวปัญญามันจะค่อยๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ
ๆโอเคค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่ต้องรีบรีบไม่ได้ตรงนี้
เข้าใจค่ะ
ถ้ารีบจะเป็นสังขารทันที
ถ้ารีบปั๊บมันก็คือเราก็ไปติดกับมันอีกแล้ว
ก็วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆโผล่ขึ้นมาก็วางโผล่ขึ้นมาก็วาง
ค่ะ เอาขึ้นมาก็คือเอาตัวเมตตานั่นแหละเข้าไปวาง
ใช่วางไปบนอัตตา
ค่ะ โอ้ที่นี่ทำได้
มันต้องอาศัยอย่างนี้
มาก ที่นี่ทำได้แบบ
ตั้งที่สัปปยะต้องมีกำลังของพระพุทธองค์
ใช่ค่ะ
ถึงจะทำได้
ที่นี่จริงๆยอมรับเลยว่า
ก็เนี่ยเขาก็
ง่ายเลย
มาที่นี่กันก็เพื่อเอาตรงนี้แหละ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะหลวงพ่อ
เอาสาธุ หมอปิงพอได้แล้วยัง หรือยังไม่เป็นไร ก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบไม่ต้องเฮ้ยเราทำไมไม่เหมือนใครไอ้ตรงที่เราไม่เหมือนใครนี่คือความคิด ความคิดนี่คือสังขารละ นะเราต้องดับไอ้ตัวนั้นให้ได้ก่อนตัวความคิด พอดับไอ้ความคิดความคิดจะเปลี่ยนเป็นอัตตา เล็กกว่าความคิดจะเป็นอัตตา แล้วจะดับอัตตาต้องเอาเมตตาเอาทานที่เป็นปัญญาวางบนมัน มันก็จะละลาย แต่ทั้งหมดนี้ ปัญญาต้องเข้าใจก่อนว่า อัตตานั้นคือต้นเหตุแห่ง เป็นตัวทุกข์ แต่ไม่ใช่เป็นตัวคุณ เคยเห็นอัตตาแล้วเรายังติดว่ามันเป็นคุณแก่เราไม่ใช่มันเป็นตัวโทษของเราทั้งนั้น อ้าวใครมี ข้อธรรมอะไรจะถามอีก สิ่งต้องเดินจนความคิดไม่มีความคิดสิ่งมันออกมา ปกป้องตัวเอง คือความคิดจะเป็นโล่ของ เป็นโล่กำบังตัวอัตตา ตัวสังขารตัวอัตตา ต้องให้ความคิดมันจืดไปจนกระทั่ง มันไม่มีแรงมากรบกวน นั่นแหละอย่าง เมื่อกี้นายเขาส่งอารมณ์เนี่ยเขาไปเดินเกือบ190,000ถึงจะหลุด นะบางคนเราไม่รู้แต่ละคน เขาไปเมื่อตอนปีใหม่ เขาไปเดินที่หลวงพระบางคนเดียวไปคนเดียว นะเดินเกือบ190,000ก็ถึงจะเห็น นะมันไม่ง่ายเท่าไหร่ นะ แต่นี้บางคน190,000แล้วยังไม่เอาไม่อยู่ก็ ค่อยๆใจเย็น ค่อยๆทำทานไปเรื่อยๆก่อน ไม่ต้องเร่งเร่งไปลุยกับมัน มันยังแรงอยู่ก็เราก็จะ แย่ ไอ้กายสังขารมันจะรับไม่ไหว นะมันต้องค่อยๆตะล่อมตะล่อม จนความคิดมันเชื่องกว่านี้แล้วถึงเอามัน งั้นแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ฝนมีอะไรไหม
อ๋อ เมื่อกี้ฟังหลวงพ่อแล้วอะค่ะอาจจะมีคำตอบอยู่คือหนูอะค่ะตอนเนี้ยค่ะมองเห็น ตอนเนี้ยมองเห็นทุกข์ที่มันเกิดจากอัตตาค่ะ เหมือน
มันต้องไล่มาทุกข์ที่เกิดจากความคิด
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆสงบระงับความคิดก่อน ก็จะเห็นว่า มันมาจากอัตตาก็จะลึกไปอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะหลวงพ่อ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆจากอัตตาเนี่ยจนกระทั่งต้อนมันจนเป็น เอาเมตตาเดินไปเรื่อยๆจนเป็นแผ่นบางๆก็ไม่หมดสักที
ค่ะ
ก็ตรงเอาเมตตาที่มากระทบแล้ว จากผัสสะ สิ่งที่มีมาผัสสะ แล้วเราก็โอ้ยขอบคุณเขา ด้วยความสำนึกในบุญคุณ ที่เขามากระทบทำให้เราเห็นอัตตาตัวอัตตาของเรา
ค่ะ
ไอ้ความที่สำนึกในบุญคุณตัวเนี้ยเป็นเมตตาที่เป็นปัญญาเอาอารมณ์ของเมตตาที่เป็นวางไปบนอัตตา
ค่ะหลวง
นั่นแหละมันก็จะดับได้ค่อยๆทำเอา
แต่
ไม่ต้องรีบ
แรกๆตอนเนี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้นแต่มันก็ยัง
ยังวูบวาบวูบวาบ
ค่ะ
ค่อยๆทำเอา นะไม่ต้องรีบ
ค่ะ
อันนี้ต้องใช้เวลา
ก็คือเราเห็นนี่แหละแล้วเราก็ทำแล้วก็ค่อยๆไป
ค่อยๆวางไป ใช่ค่อยๆเฉือน
มีคำถามค่ะหลวงพ่อ ถ้าอย่างนี้ ตัวเหี้ยที่พูดถึงมันก็คือ ผัสสะที่เข้ามาแล้วจะก่อให้เกิดความคิดใช่ไหมคะ
ความคิดมาจากไหนอะ
ก็ ของอย่างของมินเนี่ยมีเทความคิดมันมาจาก ทั้งหมดอายตนะทั้งหมดที่เข้ามากระทบ
ใช่หรือข้างไอ้ทั้งหมดที่อายตนะที่มากระทบเป็นตัวล่อ
อ๋อ
<laughs> เข้าใจไหม
ใช่เข้าใจค่ะเพราะว่าข้างนอกมันก็อยู่ของมันอย่างนั้น
มันล่อต่างหาก พอมันล่อแล้วไอ้ข้างในหลงอารมณ์วิ่งออกไปซัดกับมัน
อย่างนี้ตัวเหี้ยมันก็คือตัวที่เราจะ
ก็ตัวเราอะแหละ
ตัวเราที่จะไปซัดกับมันนะ
<laughs>
คือเรายังไม่แข็งไม่เข้าใจในตัวล่อเราจึงวิ่งเข้าไปซัด
ใช่ และจริงตัวล่อเขาก็เป็นเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่อย่าง
ค่ะ
พระพุทธเจ้าบอก ธรรมชาติเขาเป็นเขาอย่างเงี้ยเป็นกับเป็นกันแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย ลมเขาก็พัด น้ำก็ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
อืม
ลมก็พัดจากที่เย็นไปสู่ที่ร้อน เขาก็พัดเขาอย่างเงี้ยชั่วนาตาปีเป็นกับแล้ว เรามาถึงพอใจไม่พอใจทันที
อ๋อมิน่าถ้างั้นจากนิทานที่หลวงพ่อบอกว่าให้เณรบอกว่าให้เหลือแค่รูเดียวก็คือที่นี่
ตรงนี้
เพราะตัวล่อที่อื่นไม่ต้องไปสนใจมันดูตรงนี้อย่างเดียวเลยว่ามันจะพุ่งไปจะ
ตัวล่อตัวที่ไม่สนใจตัวล่อตัวอื่นคือเห็นเขาเป็นปรากฏการณ์อย่างนั้นแต่เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
เห็นแต่ตัวข้างในที่จักที่จักที่จักจะเห็นนี่ไงตัวข้างในดิ้น
ค่ะ ตัวข้างในที่จิกจักจิกจักก็คือไอ้ตัวรูเดียวนั่นแหละใช่ไหม
ใช่ จะออกซะให้ได้
ก็คือเมื่อเราเห็นมันเริ่มจิกจักจิกจักนี่ก็คือเอาเมตตาลงเลย
เอาเมตตาครอบ แต่ไม่ได้ยากนิ่งอยู่นี่เองเอาเมตตาครอบ
ค่ะ
ก็เห็นความมันก็จะละลายเล็กลง
เล็กลงไป
เล็กลง หมดยัง ใครมีอีกไหม ไม่มีเดี๋ยวนอนรอเนี่ยไปกินเพล แล้วก็นึกอะไรขึ้นมาได้ก็มา
หลวงพ่อค่ะ
เดี๋ยวครับ
เมตตาเนี่ยค่ะคือเมตตาเขาหรือเมตตาเราหรือเมตตาทั้งหมดคะหลวงพ่อ
เมตตาตัวนี้เป็นการสำนึกในบุญคุณ ที่เขา มากระทบกับอัตตาเรา
อืม ค่ะ
เมื่อเขามากระทบอัตตาเรา หรือเขามาล่ออัตตาเรา
คือเรามีอยู่แล้ว
ให้อัตตาเราเนี่ยออกปฏิกิริยาไม่งั้นอัตตาเราจะนอนนิ่ง
ออกมา
เมื่อนอนนิ่งเราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
แล้วก็ไม่เห็น
พอ สิ่งเหล่านั้นคือรูปเสียงกลิ่นรส
ค่ะ
มากระทบอัตตาเราอัตตาเราแสดง action ออกมา เราก็เลยอ้าวแกอยู่นี่
อืม
พอเห็นแกอยู่นี่เลยขอบคุณสิ่งนั้นที่มายั่ว
ค่ะ
ให้ตัวนี้แสดงตัว
อืม
ขอบคุณที่นี้ไม่ได้พูดส่งเดช
อืม
ขอบคุณที่นี้ขอบคุณที่ขอบคุณจริงๆเห็นในบุญคุณ
อย่างนี้หลวงพ่อคะถ้าเราเห็นอัตตาที่นอนนิ่งแต่เราไม่ไปทำอะไรมันเลย
มันก็นิ่ง
มันก็จะเหมือนกับหินทับหญ้า
ใช่ ตรงนี้แหละที่เรียกว่าสมาธิ
อ๋อ
ปัญญายังไม่เกิด ปัญญาเกิดจะทำไง นอนนิ่งอยู่เนี่ย จะทำให้มันตาย หรือทำให้มัน
หายไป
ไม่สลาย
ไม่มีฤทธิ์นะ
แต่ทำให้มันสลายให้มันด้วยปัญญา ก็คือเอาเมตตาเข้าไปครอบ แต่ไม่ใช่เอาอัตตาเข้าไปฆ่ามัน ก็จะเกิดอัตตาตัวใหม่เก่งกว่าตัวเก่าอีก
จริงค่ะจริง
ค่ะ